อะไรที่เราไม่เคยเห็นไม่ใช่ว่ามันจะไม่มี ได้คุยแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อน แล้วเขาก็ถามขึ้นมาว่านุชได้ดูคลิปหนึ่งของนุชนะที่เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด แล้วก็พลังงานที่อยู่รายรอบตัวเรา มันเป็นยังไงเหรอ มันมีจริงๆ นุชก็เลยนึกได้ว่าตัวเองได้เคยฟังธรรมะของหลวงปู่ไดโนเสาร์ มีญาติโยมถามท่านว่า หลวงปู่หลวงปู่ ผีมันมีจริงไหม แกก็เหลือบไปเห็นขวดนมเปรี้ยว แล้วก็หยิบขึ้นมาถามญาติโยมว่า ในนมเปรี้ยวเนี่ย ในขวดนมเปรี้ยวนี่มันมีอะไร ญาติโยมก็นิ่ง แล้วก็ตอบว่า มันก็มีนมแล้วก็แลคโตบาซิลัส หลวงปู่ก็พูดขึ้นมาว่า แล้วไอ้แลคโตบาซิลัสนี่ เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ไหม ญาติโยมก็บอกไม่ มันต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการดูใช่ไหม เช่นเดียวกัน ผีก็เช่นเดียวกัน คุณต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการที่จะดูก็คือการทำสมาธินั่นเอง เช่นเดียวกันค่ะ คลื่นหรือพลังงานที่อยู่รายรอบตัวเรา เราก็ต้องใช้เครื่องมือพิเศษ เครื่องมือเริ่มต้นนั่นก็คือความเชื่อ เชื่อว่ามันมีจริงๆ แล้วถ้าคุณต้องการที่จะเก่งกว่านั้น เหนือขึ้นไปกว่านั้น คุณต้องฝึกภายในของคุณเอง ฝึกจิตใจของคุณเองให้เข้มแข็งขึ้นในทุกๆวัน วันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้โค้ชนุชสวัสดีค่ะ